แต่งตัวดูดีนะวันเนี้ย แต่ มันก็กลบความจนของพวกแกไม่มิดหรอก
อามอน ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังนับเงินเก็บอยู่ค่ะ
อืมม่อนจะนับไปซื้ออะไรหรอ
พี่เจมส์ลืมปะเนี่ย อาทิตย์หน้าเนี่ยวันเกิดแม่พี่เจมส์แล้วนะ ม่อนว่าจะซื้อกระเป๋าให้ท่าน
เออน่าสิจริงด้วย พี่ว่าไม่ต้องซื้ออะไรให้ท่านหรอกนะแค่ไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอะท่านก็ดีใจแล้ว
ไม่ได้หรอก ตั้งแต่ม่อนแต่งงานแล้วเข้ามาอยู่กับพี่เจมส์ที่บ้านเนี่ย แม่ก็ดูแลม่อนเหมือนลูกคนนึง ม่อนก็อยากหาอะไรตอบแทนท่านบ้าง
อืมถ้าท่านรู้เนี่ยท่านคงดีใจแย่เลยว่าแต่ม่อนจะซื้ออะไรให้ท่านนะ
ม่อนน่าจะซื้อกระเป๋า แต่ เงินน่าจะไม่พอแน่เลยอะ ไม่เป็นไรใบเล็กๆก็ได้
งั้นเอาบัตรของพี่ไปรูดไหม
ไม่เอา ถ้าเอาบัตรพี่เจมส์ไปรูดนะก็แปลว่าพี่เจมส์ซื้อให้แม่สิ เอาเงินม่อนนี่แหละ
เออ เอางั้นก็ได้ถ้าขาดเหลือเท่าไหร่ก็บอกพี่ละกันเดี๋ยวพี่ช่วยออก
ได้
งั้น นับเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
ไม่เป็นไรม่อนไปเองได้มันแค่นี้เอง
อืมไม่เป็นไรพี่มีประชุมตอนบ่ายอ่ะเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยพี่ไปส่งนะ
งั้นพี่ก็ไปพักผ่อนดีกว่าเดี๋ยวม่อนไปเองม่อนไปได้
ก็ได้จ้ะ
พักผ่อนไป
ไปแล้วนะ
อืม สวยจังเลยอ่ะ เอ่อ โทษนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณเป็นพนักงานขายใช่ไหมคะ
นี่เธอเป็นใคร มีอะไร
อ๋อฉันจะมาซื้อกระเป๋าค่ะ
สภาพอย่างเธอเนี่ยนะ จะมาซื้อกระเป๋า ฉันว่านะ เธอเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าใส่ให้มันดีกว่านี้ก่อนดีปะ
พอดีฉันชอบแต่งตัวสบายๆอะค่ะ
<laughs> นี่ ไม่ใช่หรอก ฉันว่าเธอเนี่ยไม่มีเงินมากกว่า
แต่ว่าฉันมาซื้อกระเป๋าจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะใบเนี้ยค่ะ
นี่ เอามือสกปรกสกปรกของเธอไปเลยนะ อย่ามาจับ หืมเดี๋ยวฉันเอาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้ออีกเนี่ย
แต่ว่าคุณคะ
นี่ ออกไปเลย มาทางไหนไปทางนั้น ไปสิ ชิวๆ เสียเวลาฉันหมด
อามอน ทำไมกลับมาเร็วจังเลยอะแล้วของขวัญได้ไหม
จะได้อะไรล่ะโดนพนักงานไล่ออกมาบอกว่าไม่มีเงินซื้อ
อ๋อแล้วม่อนไปที่ร้านไหนมา
ก็ร้านกระเป๋าข้างหน้าปากซอยตรงเนี้ย
อืม ไม่เป็นไรนะ ไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเราไปดูร้านใหม่กันดีกว่า
แต่ว่า ร้านนี้มันของสวยแล้วก็ราคาดีด้วยนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังอ่ะเราไปดูด้วยกัน เดี๋ยวพี่พาไปเอง นะ ไม่เป็นไรนะ
เชิญ คุณอายครับ วันเนี้ยช่วงบ่ายไม่ต้องเปิดร้านนะครับ พอดีมีแขก วี ไอ พี เขาจะเข้ามาเลือกซื้อของนะครับ
แขก วี ไอ พี ถึงขนาดต้องปิดร้านเลยเหรอคะ แบบเนี้ยเราก็เสียลูกค้าเยอะเลยนะคะ
พอดีเขายอมจ่ายค่าเสียเวลานะครับ
ค่ะ
ผมฝากด้วยนะครับคุณอาย
ได้ค่ะ
เชิญครับ สวยเหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าช่างออกแบบได้ดี
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
อ่ะ นี่แกอีกแล้วเหรอเนี่ย แกไม่แหกตาดูป้ายหน้าร้านเหรอ ว่าร้านปิดอะ
เอ้าเหรอคะ
อามอน คุณเลือกกระเป๋าที่ถูกใจได้ยัง
วันนี้พาผัวมาด้วยเหรอ โอ้โห ทำงานกันเป็นขบวนการเลยนะ
ม่อน พนักงานคนนี้เหรอที่คุณเล่าให้ผมฟังอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ แต่งตัวดูดีนะวันเนี้ย แต่ มันก็กลบความจนของพวกแกไม่มิดหรอก วันนี้ร้านปิดอย่ะ เพราะว่ามีแขก วี ไอ พี จะเข้ามาซื้อ พวกแกจะใส่หัวออกไปได้แหละ ไปสิ
เอ้าเฮ้ยเจมส์ เป็นไงบ้าง มีของอะไรที่ถูกใจไหมวะเพื่อน
ฉันว่าฉันไม่ซื้อแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมวะฉันสั่งปิดร้านเนี้ยเพื่อแกกับแฟนแกเลยนะเว้ย
คุณก๊อตคะ อย่าบอกนะคะว่านี่คือแขก วี ไอ พี ที่จะมาซื้ออะ
ใช่สิเออเจมส์ ว่าแต่พวกแกมีอะไรกันเนี่ย
ก็วันก่อนน่ะม่อนมาซื้อกระเป๋าใช่ไหม แล้วก็โดนพนักงานคนเนี้ยดูถูกแล้วก็ไล่ออกจากร้าน
เออ คุณอาย ทำไมคุณทำแบบนี้ครับ
สภาพอย่างเธอเนี่ยนะจะมาซื้อกระเป๋า ฉันว่านะเธอเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าใส่ให้มันดีกว่านี้ก่อนดีปะ
พอดีฉันชอบแต่งตัวสบายๆอะค่ะ
<laughs> นี่ ไม่ใช่หรอกฉันว่าเธอเนี่ยไม่มีเงินมากกว่า
แต่ว่าฉันมาซื้อกระเป๋าจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะใบเนี้ยค่ะ
นี่ เอามือสกปรกสกปรกของเธอไปเลยนะอย่ามาจับหืมเดี๋ยวฉันเอาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้ออีกเนี่ย
แต่ว่าคุณคะ
นี่ออกไปเลยมาทางไหนไปทางนั้น ไปสิ ชิวๆ เสียเวลาฉันหมด คุณก๊อตคะ คืออายขอโทษนะคะอายไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนของคุณก๊อตอะค่ะ
จะรู้หรือไม่รู้ถึงเป็นเพื่อนผมหรือเป็นคนอื่น คุณก็ไม่ควรทำแบบนี้ แบบนี้ มันสองมาตรฐานชัดๆถ้าไม่ร้านของผมอะ เสียชื่อเสียง ผมจะให้คุณกลับไปเป็นพนักงานแพ็คของเหมือนเดิม
คุณก๊อตคะคือว่า
ไม่มีแต่ ถ้าคุณยังทำแบบนี้อยู่ ผมจะให้คุณกลับไปอยู่จุดเดิม เจมส์ม่อนฉันต้องขอโทษแกสองคนด้วยนะเว้ย ที่ต้องทำให้มันเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เฮ้ยขอโทษจริงนะเพื่อน เออเจมส์อย่าไปดูแบบที่ห้องทำงานฉันนะ
โอเค ไปเธอ